อืม
กลมๆลีๆแล้วก็การติดลูกดกครับทนโรคหนึ่งจะลูกใหญ่ยาวขึ้นครับเขาจะชอบในเรื่องของสี
ครับผม อ๋อ สี
ทั้งแดงและเขียวนะครับคือสีมันจะค่อนข้างจะไหนอะอิน
เออ พริกขี้หนูที่ไม่ไม่ไม่ขี้หนูนะครับ ลูกสวยตัวโตเลยครับเอาอีกทีหนึ่งพริกขี้หนูนะ อ่ะคุณพี่อ่ะ
อันนี้ก็มาในส่วนของพริกขี้หนูนะฮะเป็นพริกขี้หนูลูกผสมอันนี้เป็นตัวที่เราเคยขายดีมาตลอดคือซุปเปอร์ฮอตสอง
ครับผม อือฮึ
อ่าตัวนี้ข้อดีเลยข้อดีของมันคือมันคือเรื่องของความดก
โอ้ใช่พี่ดก
อ่าความดกแล้วก็ความเผ็ดครับ
ดก เอาเผ็ดเผ็ดมาด้วยนะดกมาด้วยเผ็ดมาด้วยนะ
ใช่ครับ ดกแล้วเผ็ด ใช่ครับ อันนี้ดกและเผ็ดแล้วก็เรื่องของสี
เออ สี
ขายได้ทั้งเขียวทั้งแดง
อ่าเขียวถ้าถ้าสุกก็คือแดงสด
ใช่ครับ
สดมากเขียวก็คือเขียวสดจริงๆนะเขียวสดจริง
สดมาก ใช่ครับแล้วก็ครับพวกนี้จะจะโรงงานเขาจะชอบ
ๆโอ้โรงงานพวกทำน้ำพริกพวกทำอะไรนี่นะ
ใช่ อ่าพวกทำน้ำพริกพวกทำพริกแห้งหรือว่า
เออทำพริกแห้งพริกป่นเนาะอ๋อ
ส่งพริกส่งออกพวกนี้ครับเขาจะชอบในเรื่องของสี
สี
ทั้งแดงและเขียวนะครับคือสีมันจะค่อนข้างจะจะเขียวสดแล้วก็มันมันมันวาว
เออ เออใช่ใช่
อ่าแล้วก็สีแดงเข้มนะครับ
เข้ม
ครับตรงนี้นะฮะ ในเรื่องของซูเปอร์ฮอตสองแล้วก็มีตัวใหม่ที่เราจะออกปีนี้นะครับตัวนี้
อ๋อแนะนำมาแต่มีตัวใหม่แนะนำมาที่จะออกปีนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรก็ติดตาม
อันนี้อ่าโอเคครับ อันนี้ชื่อว่าซูเปอร์ฮอตสี่สิบ
ชื่อนะครับ ซุปเปอร์ฮอตสี่สิบนะครับเอฟหนึ่ง
อ่าครับก็คือเราเราครบรอบสี่สิบปีในปีนี้นะครับคือสี่สิบปีครับ
อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เราก็ได้ตั้งเป็นชื่อซูเปอร์ฮอตสี่สิบพันธุ์นี้มันดียังไงครับพันธุ์ใหม่ของเราก็คือหนึ่งจะลูกใหญ่ยาวขึ้น
อ๋อ ใหญ่ยาวขึ้น
ใช่ครับสำหรับซูเปอร์ฮอตสี่สิบครับจะใหญ่กว่า
อ๋อใหญ่ใหญ่ ใหญ่จริงใหญ่จริง
ใหญ่ครับ ใหญ่แล้วก็ผิวสีเขียวสดนะครับ
อ่าสด
เข้มสีแดงแล้วก็แน่น
อ๋อ
ครับอันนี้เรื่องของอ่าการขนส่งเกษตรกรไม่ต้องกลัวครับกลัวครับว่ามันแน่นแน่นอน
อืมคือไม่ช้ำง่ายว่างั้นเถอะ
ตัวนี้นะ ใช่ครับเวลาเก็บจากอีสานใช่ไหมครับส่งมาภาคกลาง
เออ อืม
ไม่ช้ำครับ
อืมนี่ผมจับดูดิแน่นๆเลยนะผมจับดูแน่นๆเลยนะ
ครับแน่นปึ๊กเลยครับ แล้วก็ขั้วยาว
แน่นๆขั้วยาวนะครับ
ครับคนปลูกเก็บง่ายแน่นอน
อ่าคนปลูกเก็บง่ายนะครับใช้กรรไกรหรือว่า
ครับ ใช้มือครับมือเด็ดครับเวลาเวลาเกษตรกรเก็บก็ใช้มือเด็ดใช่ไหมฮะ
ใช้มือเนาะ อ๋อใช่ใช่ไอ้ตรงนี้นี่ระหว่างเด็ดนะเด็ดจากขั้วตัวนี้นะ
ต้นจะ ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยตัวนี้มันจะเปาะเลยนะพี่น้องนะพ
ครับก็เด็ด
ี่น้องเกษตรกรเนาะ
เวลาเด็ดเขาจะเด็ดเป็นขั้วติดขั้วมาไงฮะ
เออ เออนี่เนี่ยนะ
ใช่ครับ
นะติดขั้วมานะมันจะเปาะเลยนะ
ครับแล้วก็สังเกตดูจะดกนะครับตรงนี้ เก็บได้ทั้งเขียวทั้งแดงครับ
เออ
แล้วก็ ข้อพิเศษอย่างหนึ่งของพันธุ์นี้คือทนไวรัส
ทนไวรัสอ่า
ใช่ครับทนใบหงิกใบงอนะครับ
ใบหยิกใบงอนะครับทน
ทนทนกว่าพันธุ์อื่น
อ่าพันธุ์นี้ทนนะครับ
ใช่ครับ มีขายแล้วครับปีนี้เนาะเดี๋ยว
อ๋อปีนี้มีขายมีจำหน่ายนะครับ
ครับพี่น้องเกษตรกรสามารถหาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปได้เลย
อ๋อร้านเกษตรทั่วไปนะครับ
ซุปเปอร์ฮอตสี่สิบนะครับตัวนี้
ซุปเปอร์ฮอตสี่สิบนะครับ
ครับผม
สำหรับพริกนะครับ
สำหรับพริกนะครับตัวนี้
นะครับ
ครับ
ขอบคุณคุณพี่มากครับ
ทีนี้
สวัสดีครับ อันนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นประเภทสีดานะครับของบริษัทสอนแดงนะอันนี้พันธุ์ใหม่ของเราครับชื่อว่าเพชรชมพูสอง
อ๋อ เพชรชมพูสองนะครับชื่อไทย
ครับ ครับเพชรชมพูสองก็อายุอยู่ที่เจ็ดสิบแปดสิบวันนะก็เริ่มเก็บได้แล้วครับอ่าลักษณะเด่นของพันธุ์นี้ก็คืออะไรคือเรื่องของความแข็ง
ครับ
ความแข็งครับ
ลูกนะลูกแข็งนะ
ลูกแข็ง
ลูกไม่ไม่เละไม่ไม่ไม่นิ่มนะก็คือ
นิ่มครับ ดีการขนส่ง
สดผมว่าสดลูกสดลูกนิ่ม
ครับ สีสวยนะครับ สีจะออกเป็นชมพูเนาะ
เออชมพู
แล้วก็ค่อนข้างจะแข็งอายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่
อืมฮึ
เจ็ดสิบแปดสิบ วันก็เริ่มเก็บละ แล้วก็อีกอย่างหนึงคือความดกเนาะ
อืม อืมใช่
ความดกค่อนข้างดกมาก แล้วก็ทนไวรัส
อืมทนไม่รัก
มากนะครับสำหรับตัวชมพูสองตัวนี้นะ
เออ
แข็งแรงเห็นผมก็สีดาปลูกมากที่ผสานนะแถบปากช่องครับช่องปลูกเยอะมาก
ภาคอีสานใช่ใช่ อ๋อปักต้อง
ครับผมอ่านี้แล้วก็อีกตัวหนึงครับ ตัวนี้ที่เราขายมาก่อนหน้านี้เป็นตัวเทพตาอ่า
ประทานนะครับ
ก็อยู่ที่หกสิบห้าเจ็ดวันนะครับ
อือฮึ
ลักษณะเด่นคือตัวนี้คือเรื่องความแข็ง
แข็งกัน
ครับ ก็คือมะเขือเทศนะครับอ่าลักษณะที่ดีหนึ่งก็ทนไวรัสทนโรคแล้วก็เรื่องของเรื่องของความแข็งของลูกครับ
อ๋อ อ่าฮะ
สำคัญเพราะอะไรเพราะหนึ่ง หลังจากที่เขาเก็บมาครับ จากระยะทางที่มาส่งปลายทางอ่ะ
ครับ
มันค่อนข้างใช้เวลานาน และมะเขือเทศมันสุกเร็ว
อ๋อใช่ใช่
ถ้าพันธุ์ไหนที่มันนิ่มอะครับมาถึงปลายทางปุ๊บมันจะเละหมดเลย
เออ
แต่พันธุ์ไหนที่แข็งครับมาถึงปลายทางแล้วก็ยังดูสดๆเหมือนปกติอะไรเงี้ยครับ
ครับ
สำหรับมะเขือเทศของสอแดงค่อนข้างจะเก่งในเรื่องของความแข็งแล้วก็เรื่องของโรค
อืม ครับผม
ก็ความดก
อือฮึ
ครับสิ่งที่เกษตรกรชอบนะครับ แล้วก็
ครับ
ผลที่ค่อนข้างจะจะใหญ่ใหญ่สม่ำเสมอ นะครับ
อืมใหญ่นะ อืมใหญ่มากอู้โทษทีพี่ <laughs>
อ๋อไม่เป็นไรครับนะครับใหญ่แล้วก็ดกนะครับตัวนี้ มะเขือเทศอ่ากลุ่มมะเขือเทศสีดานะครับเนาะที่ที่บริษัทเราขายอยู่
อ๋อ ครับผม
นะครับ ก็สองตัวนี้ครับที่ขายดีที่สุดแล้วก็อ่าเป็นความต้องการของตลาดเยอะที่สุด
อ๋อมีจำหน่ายอยู่แล้วเม็ดพันธุ์นะครับ
ครับ จำหน่ายอยู่แล้วครับผม ครับผม
ครับขอบคุณคุณพี่มากครับเรื่องมะเขือเทศครับสวัสดีครับ
ครับ สำหรับส่วนมะเขือเทศนี้ก็เป็นมะเขือเทศอ่าท้อนะที่เรียกกัน
อ่าฮะได้ตามตามตามลักษณะของลูกนะ
ว่า ใช่ครับลูกท้อหรือว่าผมก็เรียกว่ามะเขือเทศงาม
อ๋อ
อ่าครับก็ลักษณะลูกก็จะค่อนข้างจะกลมๆลีๆเนี่ยนะครับ
อืม
กลมๆลีๆแล้วก็การติดลูกดกครับทนโรค
ครับผม อ๋อ
อ่าพวกนี้ไปได้ทั้งตลาดสดแล้วก็โรงงานนะครับพวกนี้นะฮะ
อ๋อ
สีเขาก็จะประมาณนะครับแดงๆอย่างนี้ ส่วนแดงก็มีพันธุ์นะก็พันธุ์อ่าอ่าที่โกเนาะเอ็นไอเอ็กต้าที่ขายตามท้องตลาดนะครับ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ส่วนใหญ่มะเขือเทศของสอนแดงจะเน้นเรื่องของความความแน่น
ความแน่น
ความแน่นแล้วก็ถึงโรค
โลกเนาะ
ใช่ครับ ว่าก่อนที่ผมเคยบอกว่าอ่าโรคว่าว่าบางเบียดเกษตรกรเจอปัญหาเรื่องของไวรัสครับเรื่องของเหี่ยวเรื่องอะไรเยอะมากเลยเราให้ความสำคัญกับเรื่องของโรคมาก่อนแล้วก็อย่างเรื่องของคุณภาพลูกต้องดี
ใช่ ครับ อือฮึ อือฮึ
นะครับต้อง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 กลมต้องใหญ่
อือฮึ
ลูกไม่เล็กนะครับ แล้วก็คุณภาพ ผลผลิตสูงต่อไร่สูง
ครับผม
เรื่องโรค อะไรอย่างนี้ ก็อายุเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ประมาณอ่าห้าสิบหกสิบสิบวันก็เริ่มเก็บได้แล้วครับ
อือฮึก็ก็ไม่นานนะ
ครับ หลังจากย้ายกล้าเนาะครับ
ตีไปประมาณเอ่อเกือบสองเดือนเนาะ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณพี่สวัสดี